อ่าโอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตอน เจ็ดโมง กว่าๆนะครับ ก็พระอาทิตย์ใกล้ขึ้นแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ สองสาม วันนี้ฝนตก แล้วก็อาทิตย์นี้น่าจะฝนตกอีกนะครับ ถ้าตามที่พยากรณ์อากาศไว้นะครับ ก็วันนี้สวนชายคาบ้านนะครับ ผมนั่งอยู่ตรงบริเวณที่มีต้นเจ้า ในเฟรมก็จะมีบิกินี่ทีนี่มี pigtail princess นะครับ ที่เราเรียกกันว่าเจ้าหญิงผมเปียนั่นแหละ แล้วก็ข้างหลังโน่นก็จะเป็น waikiki นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตแล้วก็จะเปลี่ยนกระถางเจ้า Colocasia Royal Hawaiian Waikiki นะครับที่ได้ตัดชำไว้เมื่อตอนต้นเดือนนะครับ มันเป็นสามกระถางนี้ที่ผมชำโคนไว้ก็พัฒนาการปกติดีนะครับ ก็ที่เคย ทำคลิปไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะคลิปตอนตัดให้ดูแล้วกันว่าผมตัดแล้วก็ชำยังไงนะครับ เป็นลักษณะของการชำโคนนะครับ ถ้าใคร ปลูกต้นไม้นะครับ เป็นตระกูล colocasia นะแล้วก็ขี้เกียจชำให้มันยุ่งยากก็เอาปักปักโคนไว้แบบนี้ครับ ดินบัว นะครับ เอาใส่ไว้เลย พวกนี้ใบใหม่ออกมาหมดแล้วนะครับ รากเดินหมดแล้ว หลอดใหม่มาหมดแล้วนะครับ ที่ผมเคยบอกราคา สามพันห้าร้อย นะครับเนี่ย สามพันห้าร้อย สามพัน แล้วก็ต้นกลางเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ตอนนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ มีเจ้าของหมดแล้ว วันนี้ผมก็เลย มาอัปเดตให้แล้วก็ถือโอกาสนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเปลี่ยนดินให้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมไว้ส่งให้ลูกค้าตอน พี่ส่งให้พี่เขาตอนสิ้นเดือนนะครับ ที่แจ้งพี่เขาไว้เพื่อ ย้ายจากดินบัวนะครับ มาชำเป็นวัสดุปลูกแห้ง นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ค่อย ส่งให้พี่เขาเมื่อรากมันเซ็ตตัวก็ใช้เวลาสักประมาณอาทิตย์หนึ่งก็กำลังพอดีนั่นแหละ มาเดี๋ยว มาดูใกล้ๆกันนะครับ ว่า ตอนเอาออกจากดินที่เป็นดินบัวนะครับ มาย้ายใส่กระถางแห้งนะครับ มันยุ่งยากไหมหรือต้องทำยังไงมั่งนะครับ โอเค มาดูกัน อ่าโอเค มาเริ่มกันเลยครับ ก็สำหรับวัสดุที่ใช้ชำแห้งนะครับ คือเอาตามที่ เอาตามที่ในพื้นที่เราจะหาได้ เอาตามที่สะดวกนะครับ ถ้ากรณีของเป็นวัสดุในการชำแห้ง ปลูกแห้งนะครับ ปลูกแบบแห้ง ปลูกแบบลงดินลงท่อนะครับ วัสดุก็เน้นจะเป็นลักษณะของการที่ระบายน้ำได้ดี มีความสะอาดนะครับ เป็นวัสดุที่แน่นอนสะอาด แล้วก็มีธาตุอาหาร มีความชื้น นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญคือต้องระบายน้ำได้ดีด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าระบายน้ำไม่ดีเนี่ย วัสดุพวกนี้มันสามารถเกิดการเน่าสลายนะครับ ในน้ำที่ขังนะครับ และจะทำให้ส่งผลต่อการก่อเชื้อโรคก่อเชื้อราเชื้อไวรัสอะไรต่างๆทำให้ต้นไม้เราอะ นะครับรากเน่าแล้วก็ตายไปในที่สุดนะครับเพราะงั้นถ้าเราไม่ได้ชำโคนนะครับชำโคนข้อดีมันง่ายก็คือ โคนมันมีโคนตัวเดียวโคนอย่างเดียวโคนเพียวๆเนี่ยมันสะอาดนะครับมันจะก็จะไม่มีเชื้อโรคไม่มีเชื้อรานะครับดินที่เราดินที่ใช้ปลูกบัวนั่นแหละเนี่ยดินที่ใช้ปลูกบัวนะครับถ้าแถวบ้านมีก็ไปขุดมาหรือว่าถ้าเอาสะดวกเอาง่ายหน่อยก็ซื้อตามร้านที่เขาขายวัสดุปลูกต้นไม้มันจะมีดินเป็นถุงๆที่เป็นดินโคลนอยู่นะครับแล้วแต่พื้นที่นะบางที่ก็ถูกบางที่ก็ราคาสูงหน่อยนะครับแต่มันสะดวกดีนะ นะครับแล้วคราวนี้ มาดูกันเลยนะครับสำหรับวัสดุที่ผมใช้วันนี้เนี่ยนะครับในมือผมเนี่ยนะครับให้ดูก็มีกาบมะพร้าวสับเล็กนะครับเป็นชิ้นเล็กๆกาบมะพร้าวสับเล็ก ขุยมะพร้าวนะครับพวกนี้แช่น้ำไว้จะล้างหรือไม่ล้างก็ได้นะครับแต่ผมส่วนใหญ่แล้วผมจะชอบแช่น้ำคือวัสดุปลูกของผมที่เป็นกาบมะพร้าวกับมะพร้าวขุยมะพร้าวจะแช่น้ำทิ้งไว้อยู่แล้วนะครับแช่ใส่ถังทิ้งไว้อยู่แล้วเพราะงั้น มันก็จะถูกชะล้างพวกสารที่มันเป็นสารแทนนินที่เป็นกรด ที่อยู่ในกาบมะพร้าวอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตระกูล Colocasia ไม่ไม่ต้องไป worry เรื่องพวกนี้นะครับไม่ใช่ Alocasia นะครับเพราะงั้น Colocasia มันอยู่ได้นะครับในสภาพที่เป็นมีสารแทนนิน แล้วก็สีดำๆที่ผมใส่ไปก็จะมีพวก peat moss มูลไส้เดือนนะครับแล้วก็มีฮิวมัสนะครับนิดหน่อยนะครับใส่เข้าไปนะครับผสมผสมเข้าไปดูลักษณะของให้มันมีความร่วนซุยมีความ ชุ่มชื้นอมน้ำนะครับแล้วก็มีธาตุอาหารและธาตุอาหารก็มีมาจากมูลไส้เดือนแล้วก็พีทมอสนะครับ ถ้าเยอะๆนะครับจะเปลี่ยนเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกหมักก็ได้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยถ้าลงแปลงถ้าลงแปลงปลูกลงท่อซีเมนต์เนี่ยก็จะเป็นใช้ปุ๋ยคอกหมักนะครับแต่ว่าถ้าใส่กระถางอย่างเงี้ยเล็กๆแค่เนี้ยนะครับก็สามารถใช้มูลไส้เดือนได้นะครับเพราะว่า มูลไส้เดือนปัจจุบันผมก็เลี้ยงไส้เดือนเองแล้วอ่ะมาดูกันนะครับสำหรับสามกระถางนี้ ก็เดี๋ยวเอาเจ้า กระถาง กระถางเล็กก่อนแล้วกันนะครับหรือเอากระถางใหญ่ก่อนดีกระถางใหญ่ก่อนก็ได้ นะครับกระถางนี้ก่อนก็ได้ นะครับ สิ่งที่ผมเตรียมนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลงกระถางนี้ซึ่งมันเป็นกระถางไซส์หกนิ้วนะครับก็มีกาบมะพร้าว สับ รองไว้ ส่วนหนึ่งนะครับก้นกระถางไม่ให้วัสดุปลูกข้างบนมันไหลออกตรงตรงรูก้นกระถางนั่นแหละนะครับ การเอาออกจากโคนนะครับก็ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับอันนี้เป็นกาบเก่านะครับกาบเก่าที่ตอนหลังจากชำแล้วเราก็ตัดใบใช่ปะแล้วก็กาบที่เหลือมันก็จะเน่าสลายไปของมันเองนะครับวิธีง่ายๆนะครับก็คือเราเอาออกจากโคนก่อนนะครับเพราะนั้นก็ต้องขุดออกมานะครับ ก็ใช้คำว่าขุดนั่นแหละนะครับ ขุดออกมาจากโคน ข้อดีของการชำโคนคือรากมันเดินง่ายเดินไวแล้วก็ต้นไม้ไม่ยุบไม่แบบเสี่ยงยุบน้อยมากนะครับ เนี่ย นะครับรากก็จะกระทบกระเทือนน้อยมากนะครับ รากจะกระทบกระเทือนน้อยมากแล้วก็มีรากมาพร้อมหมดแล้วเห็นไหม นะครับ รากเนี่ยเดินหมดแล้วนะครับแล้วก็ นี่ มีตาหน่อด้วยมีตาหน่อด้วยนะครับ ลอกกาบปุ๊บเจอตาหน่อเลยตอนนี้เอาไปตั้งแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ขึ้นแล้วครับนี่นี่สองตามือผมจับตรงนี้ก็โดนนะครับ อ่าโอเค อันนี้ให้ดูของลักษณะ การเอาขึ้นมาจากกระถางโคน ที่ชำโคนไว้นะครับต่อไปนะครับกระถาง ที่เตรียม นะครับมีอะไรบ้างนะครับอ่าเอาวางไว้ก่อนพิงไว้ก่อน นะครับ กระถาง ที่เตรียมต้องใส่อะไรบ้างนะครับ ก็ถ้ามีนะครับก็ใส่ไปนะครับถ้าไม่มี ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่ ใส่ ดีกว่าสำหรับผมคือใส่ มีอะไรบ้างก็คือวัสดุนะครับใส่ไปแล้ว แล้วก็เอาวัสดุที่เราเตรียมไว้นะครับใส่เพิ่มเข้าไป ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ที่ใช้ อ่าเดี๋ยวผมเตรียมเตรียมให้หมดเลยนะครับอีกสองกระถางเล็กที่เหลือเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวผมจะเอากระถางอีกสองกระถางใส่ด้วยนะครับใส่เข้าไป ลองเข้าไปเราก็ได้เตรียมทีเดียวแล้วเดี๋ยวเอาเราขึ้นจากโคนแล้วก็มามาชำทีเดียว มาปลูกทีเดียวในกระถางใหม่นะครับมันอันนี้เป็นกระถางห้าจุดเล็กนี่เป็นห้าจุด เป็นเป็นห้านิ้วแล้วก็เจ้าตัวใหญ่นี่เป็นหกนิ้ว นะครับ อ่าโอเค คราวนี้ที่เราจะเอาใส่ลงไปนะครับก็มีพวกกันแมลงนะครับกันแมลงพื้นฐานก็เป็น Starker G นะครับใส่ไปนะครับถ้ามือเปื้อนก็เดี๋ยวล้างได้นะครับ Starker G นะแต่ว่าต้องล้างทันทีนะอย่าเอาไป ทานคงทานข้าวอะไรนะครับเก็บให้พ้นมือเด็กนะครับ Starker G เป็นสารเคมีที่อันตราย นะครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับใช้ออสโมโคสช่วย เสริมนะครับ รากเขาในการ ให้หาอาหารสักหน่อยนะครับ ใส่เข้าไปยังไม่ต้องใส่เยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวเราไปปลูกในวัสดุปลูกที่มันใหญ่ขึ้นแล้วก็เราก็ค่อยเอาใส่อีกทีหนึ่งเช่นพวกลงท่อซีเมนต์ลงดินอะไรต่างๆไตรโคเดอร์มาจะหมดแล้วนะครับใส่ไป ใส่ไปบ้างนะครับเพื่อช่วยป้องกันเชื้อรากับในในวัสดุปลูกนะครับแล้วก็ไม่เกิดจากรากไม่ให้เกิดจากรากด้วย ใส่รองก้นหลุมไปครับไตรโคเดอร์มา จะหมด หมดละ เดี๋ยวค่อยสั่งมาใหม่แล้วก็ ใครเคยดูผมใช้ตัวนี้นะครับ ร่วมด้วยก็คือ เจ้าไมคอไรซานะครับไมคอไรซาเป็น เชื้อราที่อาศัยอยู่กับ อาศัยอยู่ในดินแล้วก็ ใช้รากพืชเป็นที่อยู่อาศัยเพราะงั้น ถ้ามันอยากเจริญเติบโตมีชีวิตอยู่ดีกินดีไมคอไรซามันก็ต้อง เนื่องจากมันใช้รากนะครับใช้รากในการ ในการอยู่อาศัยเพราะงั้นมันต้อง คุณสมบัติของมันทำให้รากนะครับมันจะพารากไปชอนไชหาอาหารนะครับเพื่อให้ตัวไมคอไรซาเองนั้นมันได้หาอาหารในดินนะครับมันได้มันได้หาพวก ลาพวกจุลินทรีย์พวกลาลาลาเลวอ่ะนะครับพวกลาชั้นเลวอ่ะลาชั้นชั้นแบบชั้นต่ำๆอ่ะมันกินลาพวกนั้นนะพวกนี้มันเป็นลาชั้นสูงนะครับเป็นพวกแบบชั้นสูงเหมือนประเภทแบบไตโคเดอร์มาเพราะงั้นคุณสมบัติของมันง่ายๆก็คือสรุปง่ายๆก็คือมันจะทำให้รากพืชเนี่ยนะครับหาอาหารเก่งขึ้นนะครับอันนี้คุณสมบัติโดยตรงที่ หลักๆที่ผมนำไมคอไรซามาใช้นะครับแล้วก็จะเห็นว่า ต้นไม้ของผมนะครับถ้าใครติดตามในเพจหรือในเพจ Facebook Green Zone หรือว่าใน เจ้า อ่า YouTube ช่อง Green Zone นะครับจะเห็นว่าผมก็จะพูดถึงไมคอไรซาบ่อยๆอ่าแค่นี้เองนะครับคราวนี้ เตรียมเสร็จแล้วนะครับเอาแค่ประมาณนี้นะครับได้แล้วถือว่าใช้ได้แล้วนะครับเราก็มาปลูกกันเลย นะครับมาเอาลงกันเลย ไม่ต้องล้างนะครับไม่ต้องล้างรากอะไรไม่ต้องล้างรากอะไรมากขึ้นมาเท่าไหนได้เท่านั้นนะครับติดโคนเก่าไปด้วยเพื่อไม่ให้เขาแบบมีอาการ ช็อก นะครับให้เขาได้เอาโคนเก่าอุ้มไปด้วยนะครับ นี่ตั้งจัดฟอร์มนิดนึงนะครับแล้วก็เอาดิน ใหม่ที่เราเตรียมไว้วัสดุปลูกเนี่ยนะครับใส่ไป นะครับ ใส่ไปแค่นี้ อยู่นะครับแค่นี้อยู่แล้วพูนพูนโคนขึ้นมาหน่อยเพราะว่า เดี๋ยวเราลดน้ำนะครับมันก็จะยุบลงไป นะครับ มันก็จะยุบลงไปอาจจะแต่งโคนนิดนึงใบเนี้ยเดี๋ยวตัดออกได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะตัดออกนะครับ ใบนี้ให้อันนี้เป็นหลอดใหม่ที่แทงมานะครับผมก็ส่งให้พี่เจ้าของต้นต้นนี้เขาดูแล้วล่ะ นะครับ อืม แล้วก็ก็เอาไปวางนะครับรดน้ำแล้วเราก็ไปวางในร่ม กระถางแรกเสร็จไปนะครับกระถางที่สอง เป็นเจ้าต้นเล็กต้นนี้แล้วกันนะครับต้นนี้พันแปดลูกค้าก็ ชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ขุดมันขึ้นมา นะครับขุดก็ขึ้นมา รากยาวดีทีเดียว นะครับรากยาวดีทีเดียว รากลอยขึ้นมาบนแบบ บนหน้าดินเลยอะนะครับลอยขึ้นมาบนหน้าดินเลย อ่าเอามาเอาออกมาแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้ว ปลูกลงไปนะครับ เอาวางไม่ต้องล้างต้องเลิ้งอะไรล่ะครับเพราะว่ามันไม่มี พวก เชื้อโรคไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับ ปลูก Colocasia จะว่าง่ายก็ง่ายนะ นะครับ คือ ถ้าแบบไม่วิกฤตเจอแบบพวกเชื้อราพวก ไวรัสอะไรพวกนี้นะครับถือว่าง่ายเลยล่ะนะครับผมไม่ได้ใส่ถุงมือนะต้องขออภัยเพราะว่าเดี๋ยวก็ผมก็ล้างมือตัดลงตัดเล็บเอานะครับ มันถนัดกว่านะพูดง่ายๆ นะครับนี่ ต้นเล็กได้ละ นะครับสวยงามเชียว แล้วก็รอให้เขาเซตกับ วัสดุปลูกใหม่แล้วก็ส่งให้ พี่เขานะครับมาต่อมาก็ต้นนี้ นะครับหลอดใหม่มาแล้วสวยเชียวนะครับหลอดใหม่มาแล้ว ต้นนี้ก็รากนะครับ เรียกว่าลากขึ้นมาที่หน้าดินแล้วนะครับมุดแบบ หาอาหารแล้วอะนะครับรากทำงานหาอาหารแล้วนะครับกาบเก่าๆลอกทิ้งไปนะครับ ลอกทิ้งไปนะครับถือไม่ไม่ลอกก็ธรรมชาติมันก็จะเน่าสลายกลายเป็นปุ๋ยของตัวมันเองไปนะครับแค่นี้เอง นี่ เอาขึ้นมา ก็เป็น ตัวโคนเก่าด้วยแล้วก็ เอาออกบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าสำหรับผมแล้วสำหรับผมนะ สำหรับผมก็ไม่ได้ล้างอะไรนะครับ เอาแปะลงไป นะครับ อ่ะแค่นี้เอง นะครับ ใบนี้เป็นใบใบเก่านะครับเดี๋ยวตัดออกได้นะครับเดี๋ยวตัดออกได้ ตัดออกจะดีกว่านะครับเพราะว่า เพราะว่า สารอาหารที่พืชดูดเข้าไปจะได้ไม่ต้องเอาไปเลี้ยงใบที่มัน มันทิ้งใบเก่านะครับ ให้มันเลี้ยงหลอดใหม่ใบใหม่ไปเลย ชึบอ่าเสร็จแล้ว สามต้น นะครับ Colocasia ที่ตัดชำเมื่อต้นเดือนนะครับวันนี้ก็วันที่ยี่สิบเอ็ด สามารถย้ายจากโคนลงกระถางใหม่นะครับ แล้วก็ สิ้นเดือน ก็ครบเดือนพอดีนะ นะครับส่งให้ ส่งให้ ลูกค้าได้นะครับส่งให้เจ้าของเขาได้นะครับสำหรับใครที่จองไว้ก็จะเป็นสามต้นนี้นะครับ ผมเปลี่ยนวัสดุปลูกให้แล้วเดี๋ยวรอรับกันได้เลยนะครับตอน อาทิตย์หน้านะครับสิ้นเดือนพอดี รดน้ำนะครับให้วัสดุชุ่มชื้นอีกครั้งหนึ่ง นี่ เห็นนะไม่ต้องกดแล้วเดี๋ยวมันมันยุบปล่อยให้เขายุบไปตามธรรมชาติของเขาเองไม่ต้องไปกดมากเพราะว่าเราไปกดเนี่ยบางทีน้ำหนักมือของเราอาจจะทำให้ รากเขาหักนะครับรากที่เขา มีอยู่รากหักรากหักได้มันก็ ทำให้มัน มันจะงอกใหม่ได้แต่ว่า จะดีกว่านะครับถ้ามันมันไม่ไม่ไม่พังไม่ทรุดนะครับรากไม่พังเขาก็ได้ไม่ต้องเริ่มใหม่นี่นะครับได้ละ สามต้นนี้ เดี๋ยวผมก็ไปวางไว้ในร่ม นะครับวางไว้ในที่บริเวณที่มันมีแดดลำไรนั่นแหละ โปะให้เอาโปะเข้าไป โปะให้อีก แล้วเดี๋ยวจัดฟอร์มกัน นะครับเอาก้านลูกโป่งช่วย ค้ำนิดนึงนะครับไม่ให้โยกมาก เพื่อเป็นการจับ จัดต้นจัดฟอร์มเขานะครับให้ยึดกับวัสดุใหม่ได้เร็วที่สุดนะครับอาทิตย์เดียว นะครับอีกอาทิตย์เดียวก็สิ้นเดือนก็ส่งได้ละ นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็ มาอัปเดตต้นที่ตัดชำชำแบบชำโคนตอนต้นเดือนนะครับรากเดินหลอดใหม่เดินแล้วนะครับหลอดใหม่ออกทุกต้นละนะครับหลอดใหม่ออกทุกต้นรากเดินนะครับแล้วก็ย้ายจากโคนมาปลูกแบบชำชำแห้งนะครับในกรณีที่เราชำเองเราชำแบบโคนแล้วเราจะเอาไปลงดิน ดินลงดินลงท่อซีเมนต์เลยก็ตามสะดวกในในในแบบที่เราเลี้ยงนะครับหรือว่าจะเอาอย่างแบบ จะส่งให้แบบมีคนมาซื้อมีลูกค้ามาซื้อก็ย้ายจากโคนมาใส่แบบนี้นะครับมันก็จะส่งง่ายนะครับเพราะโคนมันหนักมากแล้วตัวโคนเนี่ยเราเอาไปใช้ต่อนะครับไม่ทิ้งนะเราสามารถเอาไปใช้ต่อได้นะครับแค่นี้เองโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมทักมาพูดคุยกันได้นะครับ Colocasia ผมมีหลายตัวนะครับทักมาสอบถามกันได้ ผมอาจจะไม่ได้ทำจำนวนไว้มากมายนะครับเพราะว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ร้านต้นไม้นะครับเพราะงั้นก็จะจำนวนไม่เยอะแต่ก็มีแบ่งชำๆไว้บ้างนะครับมีสนใจก็ทักมาคุยกันได้ติดตาม เราได้ในเพจ Facebook ชื่อว่า Green Zone สวนชายคาบ้าน นะครับหรือว่าช่อง YouTube Green Zone นะครับก็ผมจะแปะช่องทางติดต่อแล้วก็ลิงก์ Facebook แล้วก็ลิงก์ YouTube ไว้ ใต้คลิป นะครับหรือว่าในคำอธิบายทั้งของ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับก็ติดตามพูดคุยกันได้นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ